สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะกรอยพาทุกท่านมาดูที่ดินที่เป็นแปลงใหญ่มากเลยนะคะ อยู่ที่ 28 ไร่นะคะ มาดูกันเราอยู่กันที่ หมู่บ้านปากทางสลวงนะคะ ตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่ริมค่ะ มาดูกันว่ายังไงนี่ที่ดินนี่ใช่หมดเลยนะจ๊ะที่ทุกท่านเห็นนะคะเป็นที่นาติดถนนใหญ่จ้าหายากนะจ๊ะ มาดูกัน จากฝั่งนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่ามีแนวถนนนะคะซึ่งเป็นถนนทางสาธารณะเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ท่านดูตอนขาออกไปจากพื้นที่นะคะปกติถ่ายขาเข้ามาใช่ไหมคะวันนี้เราจะถ่ายขาออกไปเพราะว่าเข้ามาดูที่ดินก่อนนะคะ เนี่ยค่ะเป็นที่ที่โล่งๆทั้งหมดเลยค่ะแนวขอบด้านหลังก็คือตรงต้นไม้ต้นนี้นะคะเดี๋ยวเอานิ้วจิ้มไป ตรงนี้นะตรงนี้นะ แนวขอบนะจ๊ะ มาค่ะ แล้วเดี๋ยวดูจากโฉนดท่านก็จะเข้าใจเพิ่มเติมขึ้นเอง กล้องอาจจะเอียงนิดนึงนะคะเนื่องจากวางขาตั้งกล้องบนที่นา <laughs> ไม่ตรงไม่เรียบไม่ราบได้นิดนึงอ่ะประมาณนึงนะคะ ที่ดินก็จะเป็นที่ราบเรียบอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ในที่ท่านเห็นเป็นพงดงหญ้านี้ก็จะมีบ่อปลาพี่เขาบอกเป็นบ่อปลา เดี๋ยวเราจะเดินไปกันนะจ๊ะ เนี่ยค่ะอันนี้ให้ดูรอบๆอีกทีนะคะนี่ก็เป็น ที่นานี่เราติดถนนใหญ่เลยนะที่ดินของคุณยายต้องเรียกว่าที่ดินของคุณยายนะคะที่ดินของคุณยายนั้นติดถนนใหญ่เลยนะคะ ตรงที่เป็นต้นมะพร้าวนั้นนะคะ ก็มีผู้ที่เช่า ด้านหน้า ทำกิจการนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นถนนใหญ่นะคะถนนใหญ่หมายเลข107เลยจ้านี่ติดจริงๆ และเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะคะว่าด้านหน้าหน้าตาเป็นยังไงนะคะเนี่ยค่ะ นี่ก็เราก็ถ่ายโดยรอบเลยนะคะที่ดินนี้ อยู่เยื้องๆกับตลาดสดทวีโรจน์นะคะ บ่อปลาหน้าตาเป็นเช่นนี้นะคะ มีเป็ดด้วยเมื่อกี้แอบเห็นเป็ดไหนไหนไหนดูเป็ดหน่อย มีเป็ดอยู่ตรงนั้น เขาขายไร่ละ4 ล้านณขณะนี้นะจ๊ะ28 ไร่กว่าๆก็เดี๋ยวไปเจรจากับเจ้าของก่อนเรามาดูที่ดินก่อนแหละวันนี้ อันนี้เป็นที่ดินที่ มีคนรู้จัก และมีคนก็รู้จัก <laughs> หลายต่อหน่อยนะคะ ที่ดินแปลงนี้เนื่องจากเป็นที่ดินของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณยายที่ท่าน มีฐานะอยู่แล้ว ท่านมีที่ดินเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จะขาย แล้วก็เลยต้องใช้ connection ในการติดต่อหลาย step นิดนึง <laughs> ก็สนุกดีค่ะ ปกติก็จะมีแค่ ทอดเดียว แค่ต่อเดียวเนาะ แบบเหมือน กอยรู้จัก คุณพี่คนนั้นแล้วพี่คนนั้นก็จะขายอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบนั้น รอบนี้นี่รู้สึกจะ ก็รู้จักพี่คนนั้น พี่คนนั้นรู้จักพี่คนนั้น แล้วพี่คนนั้นก็รู้จักคุณยายอีกที โอ้ หลายรอบ ประมาณนึงค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเจรจาเรื่องราคาให้คุณลูกค้าทุกท่านที่สนใจกันเนาะ ไร่ละ4 ล้านนะขณะนี้นะคะ นี่ที่พูดไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาขึ้นราคาอีกหรือเปล่า แต่เป็นที่ดินที่เนาะราบ เป็นที่ราบ สวยไม่ต้องถม มาค่ะ ขาออกเราจะเดินกันขาออกเพื่อไปดูถนนใหญ่กันนะคะ หน้าตาถนนก็เป็นแบบนี้นี่ก็เรียบกับที่ดินที่ดินที่อยู่ข้างฝั่งนี้นิดหน่อยที่เป็นที่ราบตรงนี้นะคะ ที่เป็นดินที่เขาไถพรวนแล้วเนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่นะ แต่ตรงที่เป็นสีเขียวๆด้านในอ่ะใช่นะคะ อ่ะย้อนมาย้อนมาย้อนย้อนมาย้อนย้อนมา ชิวๆอ่ะมา ไปดูกันนะจ๊ะ ตอนนี้เรากำลังเดินขาออกนะคะ ถนนขนาบกับที่ดิน บางส่วนนะคะ จะเรียกว่าทุกส่วนก็ไม่ได้เพื่อที่จะออกไปถนนใหญ่นะคะ ก็เห็นอยู่แล้วเนี่ย ไม่ไกลเลยนะคะ พึบภาพเห็นรถผ่านไปผ่านมา ฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้ก็เป็น ที่ดินของคนอื่น <laughs> เลี้ยงวัวนะคะ มา นี่แม่นหมดเลยมันก็เจ้า
แม่นเลยเจ้าถึงถนนเลยลูก
ถึงถนนตึงหัวมุมนี่ก็แม่นเลยเนาะนานใช่หมดนะจ๊ะคุณ
แม่น
ได้ทุกส่วนได้ทุกส่วนนานๆทีจะได้ทันไม่ใช่สินานๆทีจะได้ที่ดินที่ติดถนนใหญ่ขนาดนี้ แถมกว้างมากนะคะ28 ไร่โดยประมาณ ด้านหน้านะคะ ก็จะมีส่วนที่เขาเช่า ทำร้านค้าต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีการเคลียร์ พื้นที่ส่วนนี้นะคะ นี่ก็ใช่นะคะ อันนี้เป็นน้ำอะไรอย่างค่ะ
คลองชลประทาน
ด้านข้างนี้เป็นคลองชลประทานที่เป็นมาจากน้ำแม่แตงมันก็ค่ะ มาจากน้ำแม่แตงนะคะ
คลองใหญ่อยู่ข้างใน
อ๋อ ทุกท่านที่ตั้งใจมาทำการเกษตรหรืออะไรก็ตามน้ำก็จะดีน้ำก็จะถึงนะคะ นี่ติดถนนใหญ่ถึงแล้วจ้ะ มาค่ะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้านะคะ นี่ด้านหน้าที่ติดถนนใหญ่นะคะ เยื้องกับตลาดสด
ทวีโรจน์
ทวีโรจน์ค่ะ เยื้องเยื้องเยื้อง นี่ก็จะเป็นถนนใหญ่ละ เดี๋ยวเราไปดูที่จุดสิ้นสุดด้านหน้ากันนะคะ เมื่อกี้จากตรงหัวมุมที่เราออกมาจากถนนที่เข้าไปด้านในพื้นที่นะคะ มาจนถึง ตรงมุมนี้นะคะ
เนี่ย
มุมหญ้านี้เนาะ
จาก
มุ
เนี่ยป้ายเนี่ยเข้าไปถึงใน
มนี้นะคะ
บ่อปลา
มุมนี้ที่เราเจอบ่อปลาเมื่อกี้ด้านในนะคะ จากตรงนี้นะคะ จากมุมตรงนี้เข้าไป จากมุมตรงนี้เข้าไปนะคะ ก็จะสิ้นสุด เอาละค่ะ เดี๋ยวยังไงจะสรุปรายการให้ รวมถึงใครที่สนใจก็ทักมากล่องข้อความเพื่อดูโฉนดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อค่ะ